มีหลายคนถามเจ้าแม่ไอทีมาว่าอยากจะลบฉบับร่างที่ทำบันทึกไว้อะค่ะ แต่หาที่ลบไม่เจอได้เลยเดี๋ยววันนี้เจ้าแม่ไอทีจะสอนทำนะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคความรู้ดีๆแบบนี้มาค่ะ มาทำกันนี่ค่ะ ก็ให้เราเข้ามาที่หน้าช่องของตัวเองนะคะ แล้วก็จะช่องแรกนี้เลยจะเป็นช่องที่เราอะทำคลิปแล้วเรากดเป็นบันทึกฉบับร่างไว้นะคะ เราก็จิ้มเลย พอจิ้มเข้ามานะคะ ก็จะมีคลิปที่เราอะทำเป็นฉบับร่างไว้ใช่ไหมคะ เราเลือกเลยค่ะ สมมุติว่าจะเอาคลิปไหนนะคะ ก็กดจิ้มที่ตัวคลิปแล้วก็กดค้างนะคะ จิ้มค้างเลยค่ะ มันจะขึ้นมาให้เราเลือก มันจะมีปุ่มวงกลมเล็กๆตรงนี้ค่ะ เสร็จปุ๊บด้านล่างสุดจะมีคำว่าลบค่ะ ก็ลบได้เลย หรือถ้าเราอยากจะลบหลายๆอันก็คือจิ้มค้างแล้วก็กดเลือกวงกลม จึ๊ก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 แบบนี้นะคะ ก็ลบได้ทั้งหมดเลย ง่ายไหมคะ โอ้ง่ายเนาะ อ่ะ ใครชอบข้อมูลเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีเช่นเคยนะ แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้ค่ะ ลบได้ค่ะ อย่าบันทึกไว้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวมันจะทำให้ค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะอืดๆนะ ในเครื่องก็จะทำให้รู้สึกว่ามันมีข้อมูลความจำที่มันเยอะไปนะคะ